มีโอกาสถูกนะคะ ได้ไพ่ The Empress ค่ะ ไพ่จักรพรรดิดีนะคะ ไพ่ใหญ่ ถูกไหมท็อปแบบจักรพรรดินี
ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ไพ่เหรียญนะ
ถูกไหม มันไม่ใช่ไพ่เหรียญนะ แต่เป็นไพ่ดีนะ
มันบอกได้แค่ว่าเป็นไพ่ดีแต่มันก็ไม่ใช่ไพ่เหรียญก็เลยบอกไม่ได้โดยตรง
บอกไม่ได้โดยตรงว่าเป็นไพ่ถูกต้อง ซื้อถูกรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ความรู้สึกอาจารย์โอ้ว่าน่าจะได้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไพ่เหรียญ มันเป็นไพ่ จักรพรรดินีนะคะไพ่ดี
ไพ่ดีแค่นั้นนะ
ไพ่ดี เดี๋ยว2 ทุ่มเจอกันนะคะ เดี๋ยวพอดีว่าขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครถามนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะต้อง มีคนแชร์ไลฟ์ออกไปแล้วนะคะ จะเผื่อเวลากินส้มตำสัก10 นาที แล้วเดี๋ยวไปจัดรายการกับอาจารย์ท็อปนะคะ ดูดวงคนละ1คำถามนะคะ กับอาจารย์ท็อปจัดด้วยกันตอน2 ทุ่มตรงถึง2 ทุ่มครึ่งนะคะ
พลังระดับอาจารย์โอมาเองแน่
จะมีใครถามอีกไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
เสริมดวงเสริมราศี